สุดท้ายเลยได้นี่สีขาวสู้มซุเฮ้ยจดจับห่างกันไลห้างละเชียเียบดูคุณอมสินสิคะดูคุณออมสินสิคาสวัสดีค่ะออมเป็นยังไงค่ะมันมาคุณอมมาชิดอลิศนะคะคุณถือดอลิศวิ่งชนะด้วยค่ะหล่อหลอดึงอันนี้โน้มตัวไปางึงบงคีรวิทย์คูับกัเป็นลายลายะ พร้อมเลยยังดึงเต็มที่เลยตวนห้ามเข้ามาในเส้นครับผู้แดงเขาบอครับห้ามเข้ามาในเส้นตรงนี้ครับเอาที่เาที่แล้วเตียมพร้อมดดดีเอาลอาแล้วลงง ไมแล้วค่ะด้วยความสะใจอ่านี่คนเก่งของเรากู่เทียทุกคนเลยขนมไม่ต้ห่วงครับไ้กินทุกคนลูกขนมาปไปพักผ่อนสวัสดีค่ะขาา้วยาวนอยชวันนี้อง่กีฬาสีขาวและ้ย่ห้ายิงห้าเช็ดูสิครับสีขาวแลวคุณน้อยไปอยู่สี่วันนี้ก็จะไปดูกันนะคะสีขาวทีชนะหรือไครดูความไม่นของหล่อนนะคะความพรีเซนตของหล่อนคุณออมสิน รกเดี๋ยววันนี้จะให้มันเต้นสักเพลงเอาไปให้นายขึ้นเลยนะในเพลงมันจะไม่แข่งเพงนะจะบอกมันตัวใหญ่ไปหน่อยอันนี้คือปฐมป .1 ถึงป .3 อันนี้บิ๊กโตโน่ค่ะโตโน่คุณซีค่ะไซคุน้อยลูกนี่เป็นลูกน้อยทั้งนั้นเลยค่ะสูโม่ค่ะสีขาวพร้อมแล้วสีเขียวไม่พร้อมใช่ไหมเต็มที่เอารวดเดียวเลยดึงรวดเดียวเลยดึงไปเลยรวดเดียวค่ะ

ดูบรรยากาศนะคะเด็กๆของเราอาัเ่าก่งเ่าพระเป็นารายงานช่องอาชาแนลมานีกีะคะชนะไปแล้ว1นึ่งค่ะแล้วอีกหนึ่งแล้วคัที่ยังไม่ได้ชนะดูความที่มาเนนเลยนะคะมนุษอเมริกพนเเก่งังนะ้แล้ว้านน้อตันนี่ีนี่เขียวสู้ไม่สู้นู้นอมบานเน่นูอมบานเล่ขานี่เจอพ้ไหม รวดเดียวเลยเด้อรวดเดียวเลยเด้อเด้อรวเดยวด้อรดเด้อรดเเ้ร็เวมากเร็วเายเ้รเอร็วมากค่ะระธานีลอรวอรวอรวเอรวอมหรืัลอรีเขียวเรดียวเอรวดีเรรล

ไม่เป็นจังหวะไม่ได้เลยเขาเป็นจังหวะไม่ได้แต่เขาโยกไงโยกโยกเออไอออมเขาไม่ต้องดเออดูสิคะไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่เลยไปใหม่เลยเป็นยังไงคะคุณออมอะเร็ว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 เรือดึงไปนจังหวะเรือดึงเป็นจังหวะนะดึงไปนะครับเธอจะไปอมแพ้มันในความสนุกสนานนะคะอย่าซีเลียอย่าคิดมาก ดูหน้าคุณอ้อ,อนนะคะ เชียก็กำลังจะตั้งไลูกลูกออลเป็นยังไงลูกข้าวันนี้มาจบไปด้ดีนะคะดูบรรยากาศนะคะวันนี้แข่งกีฬาชักเยอะนักเรียนนะคะดีเข้าซูบิซูดี่เขียวซูบิซูเต็มเต็มกระปุกเตือน ดูบรรยากาศนะคะอันนี้ลูกครูน้อยของแท้เลยค่ะคนนี้มาเดินเดินเอ้าเอ้าสีเขียวเอ้าสีเขียว